สบายดีทุกคนมาพบกับข้าพเจ้าอีกเ้นเคยเนาะกับซองทีมอนสเตอร์สแนลเซนเคยเนาะวันนี้ข้าพเจ้ามีชิคดีๆเพื่อเชลียวมาให้ทุกคนได้หับชมนะคหับเพิินเมื่อนี้ข้าพเจ้าจะมาสอนวิธีการแต่งหูภาพหนาปกใส่ youtube เนาะคือกระป๋ารายการดังๆที่เพื่อนเห็นเนาะมันมีรายการดังๆในกระปดา ยูทูบเบอร์ช่องยูทูบตต่างที่เพ็่นกำลังเฮ็ดเดี๋ยวนี้ที่กำลังฮิดที่สุดเดี๋ยวคราพรเจ้าจะมาสอนว่าเฮาใส่แนวใดเฮาเฮ็ดแนวใดด้วยโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียวเท่านั้นโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเบิเดขครพรเจ้าจะมาส,สอนวิธีการดาวน์โหลดก่อนเนาะแอปนี้มีซอว่า PixArt านระ์ะ p i กซ์อเขียน ตบบมนี้แลยเนาะ P I C S A R T ชุดมันจะเอาเป็นหน้าตามัมิที่เป็นประมาณนี้เนาะหน้าตาและตอนนี้ข้าพเจ้าได้โหลดเรียบร้อยเลยเนาะมันก็ขึ้นข่าวว่าเปิดสำหรับท่านใดที่ยังบด,ด่ได้โหลดมันจะมีกดว่าดาวน์โหลดอยู่นี้เนาะต่อไปพวกเขามาเปิดกันเลยเนาะสามารถเข้ามาได้เลย หลังจากนั้นให้ทานกดเครื่องหมายบวกนี่เนาะกดเครื่องหมายบวกต่อมาเราจะมีรูกต่างๆาสามารถเอาฮูกตามโทรศัพท์เฮามาได้เลยเนะยาะที่มันมีอยู่ในโทรศัพท์ของเราที่เฮาจะมาเป็นแบล็กเก่าหรือว่าอจิบาแต่งใส่นาว่าเฮายากบ่อยากได้แนวนั้นเฮาอยากได้เป็นแบล็กเก่า ก็สามารถเลื่อนลงมาลุมเลื่อนลงมาลุมสามารถเลือกได้ตามใจเลยสามารถเลือกได้ตามใจพกสีอยู่นี่เราเอาสีใดเนาะนี่เดี๋ยวจะเอาสีฟ้าซะจะสใส่สีฟ้าหลังจากเราเลือกเรียบร้อยแล้วให้มากดคำว่า true อยู่นี่นี่ true กดเข้าไปเลยลให้กดคำว่าครบหลังจากนั้นให้เลือกคำว่า16ต่อ9เพราะว่าช่อง YouTube โดยปกตินั้นเราจะใช้16ต mm. ่อเกกดหมายถึงอยู่นี่นะเรียบร้อยหลังจากนั้นเมนเฮาคิดค r e เอ e เลยว่าเขาสีเห็ดเรื่องเกี่ยวกับอย่าง หเหหนาปกตามซื้อคลิปนี่เลยเนาะหเห,หนนาปกตามซื้อคลิปนีก็ให้เขากดหมายบวกขึ้นมาแล้วเขากดหมาย add photo อ,อยู่นี่นะ add photo ปึ๊บขึ้นมาแล้วให้เอาเลือกว่าเขาสีเอาไปไปจะเจอห้องห้องโทรศัตท์นี่ จะได้หูบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วมาฮอดขั้นตอนนี้เนาะถ้ามว่าท่านใดอยากให้หูบโทรศัพท์มันปีนกลับมาเพราะว่าอันนี้หูบด้านหลังโทรศัพท์มันสีอยู่มาฟังนเนะาะเขาจะให้หูบโทรศัพท์มันมาอยูนฝากผึ่งใช้มือเพื่อเพื่อง่ายต่อการอธิบายเรนะืู่งภาพของกระซีง่ายต่อเขาเขียนหนังสือและซีไปหาให้เขา เอามาทีนี่ฟรีเอโลอติเ,เข้าไปเลยแล้วก็ให้เลือกตัวที่3เนาะกดตัวที่3แล้วมันจะปีนกลับไปกลับมาให้เราเลือกเอาตามใจตัวที่4เม็นปีนหัวยังลุมๆเนาะตัวที่1กับปีนซ้ายตัวที่2กับปีนขวา หลังจากที่เราเลือกได้เรียบร้อยแลยเขาสี้ใ็แนวใดเพื่ออยากให้สีขาวม,มันออกไปสีเให้นแนวใดให้สีขาวออกไปเขาสามารถเข้ามา,า,มาคำว่า free crop ก็ได้นะ free crop หลังจากนั้นให้เราเลือกคำว่า person ก็กได้ อันนี้มันเป็นลักการเดียวกับตอนเขาตัดตัดหูปุคณเนาะที่เขาเจ้ามียนหูปุคขแล้วมีเขาขาวอ้อมหน้าอ้อมโตเขาอันนี้มันลักการเดียวเดี๋ยวพระพุทธเจ้าจะสอนวิธีตัวนี้ก่อนแล้วเสียเอาหูปุขณมาให้เบื้งยีกับวิธีกันที่เขาสิตัดเขาสิตัดจังก็เสร็จจากนั้นให้เขากดเครื่องไมาเลสโซเนาะ โซ <So, S 2> เรียบร้อยมันจะเห็เดแดงแดง๋ยวนี้มันจะเห็เดแดงให้เฮากดหม่์บราก็ได้เนาะเพื่อให้เฮาแต้มบรรดาสีนี่คือเราจะแต้มไปเลยเนาะให้มือเขียนแต้มไปนำโทรศัพท์ตามหูวโทรศัพท์เป็นอย่างค่อยแต้มส่นี้เนาะ าะว่าส่วนนี้มันส่วนเฮาเฉียวเห็ุหลักตามหลักการการแต่งเลยแต่งตะขอเข้ามาในตามหลักลการการแต่งหลังจากนั้นแมนเฮาที่คอยไปแปลงเนาะตัวใดที่ว่ามันสวดออกมาเนาะอย่างเฮาแต้มเบิดเรียบร้อยแล้วเฮามากดเขาหุบหยังลึกนี่เนาะกดหุบดังลึกแล้วเฮาก็ มาถูทั้งข้างถูทั้งข้างเพื่อลึบเพื่อลึบมันปกติ อนนี้เนาะอันนี้ปุ๊บถ้าได้เรียบร้อยก็กดลูกศรคลิกขวากดข้าไปเลยนี่จากนั้นเฮาจะได้หูป,ประมาณนี้จากนั้นเฮากดเซฟได้เลยนะปุ๊บนี่หูมันก็ะชออกมาประมาณนี้แต่ว่าหูที่เฮาแต่งนี่มันมันยังบทันสมูทไปได้เนาะมันยัง มู้สึกว่าเป็นคือข,ดขาดขาดเมนให้เฮาสามารถแต่งได้โดยการเข้าบรอดเดอร์นี่เนาะมันเข้าบรอดเดอร์นี่เมนละกษะเดียวกับเป็นเฮาเฮ็ดขอบสีขาวใส่นะไนี่การเฮ็ดขอบสีขาวอย่างต่างๆคือนี่ครับเราจะเฮ็ดปกโบโบโบ,อบอคอยงามไปได้เอาะอเห็นมันเป็นหูกอยู่ทั้งโลก เงายต่อมาถ้าเป็ทนทาดียอยากได้งามหรือว่าเห็ดให้มันละเอียดกว่าน,นี้มันค่อยๆเห็ดเนาะค่อยๆเลือกค่อยๆก็น,นี้มัเนเอาเลือกเอาลงไปปึ๊บจนจำ้ำถ้าจะคิดเป็นเงาสามารถเข้ามาเห็ดเงาตามนี้ได้เนาะ,ะเห็ดเป็นหูเงามันมีเงาสะท้อน และอันนี้เอาเฮ็ดเป็นเบอรเฮ็ดเป็นเบอร์แซมดาความความเบอรของมันความเบอรของเงาเนาะเห็ดเป็นอ่อนบ่หรือว่าหลายอันนี้มันเติมแสงเนาะสำหรับไผ่อยากเติมแสงก็สามารถเข้ามาได้ปรับแสงเอฟเฟกต์เนาะเป็นไผที่อยากให้มันมีลูกเล่นที่มันค่อนข้างจะโอเคกว่านี้ค่อนข้างจะเป็นลีลาย สี่ลานสี่จุดจัดสีสังกษมารถเข้ามาได้เนาะนี่ครับจะดาวนเนี่ยนี่เลยคลิกปึ๊บสีวิประมาณนี้เนาะหกหลังจากนั้นบบดน,นี้เอาใส่ตัวหนังสือวิธีการใส่ตัวหนังสือและโลโก้ชิจายเนี่ได้ให้มันเอาสีเขียนความหมายของหัวข้อของคลิปที่เอาเสีอธิบายนะเอาชิใายจากได้คือ ให้ทุกคนมาคลิกเซนหมายบวกนี่เนาะปึ๊บเข้าไปหลังจากนั้นให้เขียนคาว่าแท็กเขียนได้เลยเนาะวันนี้เขาหัวข้อสมมติข,ข้าพเจ้าเขียนตามหัวข้อที่เห็นดนี้เลยเนาะวิธีแง่ง เกี่วิธีแต่งหุบหนาปก YouTube เนาะเนีวกาี่ยหนหลังจากนั้นเขาได้ตัหนังสือแล้วเขาสิแต่งตัวหนังสือเพื่อให้มันเตตาให้มันงามเนาะให้มันให้เลื่อนผ่านให้คนเลื่อนผ่านได้เห็นคลิเพาเดอโอเตตาสะดุดว่า มันสืมันงานให้เขาเลือกลดแล้วแต่อันนี้แล้วแต่เนาะว่าเป็นไผ่อยากได้ใส,ส่สีใดอยากใส,ส่สีแดงก็ได้เนาะมีวิธีการใส่สีและท่าวาเนาะท่าวา่ไาไผ่อยากอยากแบบบ่ให้เป็นสีลวดอยากให้เป็นสีลายเคงิงหนึ่งก็ให้คลิกจุดกลางนี่เลยเนาะจุงกลางในจกักร color นี่มันจะมีสีแบบนี้แหละท่าเชเอาแบบใดวิธีทั้งทึง,ทงสีหนึ่งทั้งรูปสีหนึ่งให้เขากดสามารถกดเลือกสีได้นแบบเนาะว่าเขาสใส่สีใดเดสามารถใส่ตามใจเลยนนนเนาะทุกคนท่าเชียวสีขาวฟ้าบอกใส่ปึ๊บนี่มันจะเป็นสีแดงฟ้าเหมือนกันครับว่า,วาเ,ลเลือกได้ถ้าว่ายัาง ตัวนี้ยังบ่ถูกใจเราก็มาตัวสุดท้ายสามารถเลือกได้ตามตามสีแต่ละสีอยู่ในโูปภาพนี้ได้เลยสมมติคือขับเจ้าใส่นี้เนาะตึก๊กนี่มันก็นจะเป็นสีดำแต่มันมีนี่ขับเจ้าใส่เป็นโูปยูนิคอร์นก็นเป็นยูนิคอร์นขาดขาดแต่คู่หัวใจนี่มันก็จะเป็นคา่หัวใจมาขับเจ้าใส่ตัวนี้ซะ ถ้าว่าเขาเห็ดเรียบร้อยแล้วเนาะเาได้สีที่ต้องการได้มาเห็ดครอบมันให้ครอบสีเป็นเขาเข้าไปสต็เกเนาะจะเข้าไปสต็กเขาใชใส่ครอบสีอย่างเอ็นฮูนี่แล้วเขาจะใช้สีดำหรือว่าใส่สีเหลืองสีอย่างก็ได้ที่ที่มันสะดุดตาเนาะนี่แบับเจ้าใส่สีเหลืองใส่หลังจากนั้นเขาสามารถปรับครอบปรับครอบมันได้ บขอบของหนังสือสีให้มันน้อยหรือมันใหญ่อันนี้ขนาดสาวดีสามารถใหญ่ได้ที่สุดฮอลโหลยเนาะแล้วก็น,น้อยลงมาพายกสามารถเทียนน้อยก็น,น้อยได้บบมีปัญหาเนาะสมารปรับใดอันนี้หลังจากอันนี้แล้วจะคิดว่าคู่มันยังซื้อโพดซื้อจนเกินไปเบบบ่บมี ลีลาบูมีสิสันเจ้าก็ไปเติมใส่สิสันคืนสุดท้ายนี่นาะมัมเป็นเน,นะกดคำว่าสุดท้ายเนี่ยอาชีนหนังสืองอแล้วแต่ตามสบายเลยนะหักมาทางซ้ายก็เป็นงอลงล้มเนาะจี้โค้งไปขวาก็เป็นงอขึ้นง ข้าพเจ้าในนี้ข้าพเราจะใช้เป็นโคลาไซส,ส,ส์เพื่อใี้ต่อเซลล์ลุ่มนะโคลาไซส์ฮู้ตัวหนังสือบบง,งามปันได้ขนะ้าบเ้าได้เปลี่ยนสามารถเปลี่ยนได้เนาะทิกคอลลเอร์เข้ามาคอลเลอร์ดิโซกเอาแดงไลยนะข้าพเจ้าขอแดงนะสำหรับทำอิดฟอนเนาะ สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ว่าเสียวตัวหนังสือไปได้ตัวน้อยตัวใหญ่ตัวลวดลายต่งตางๆเนะาะสามารถใส่ได้คือข้้พเจ้าสิใส่ตัวใหญ่ใช่ไมันสามารถสังเกตยังไงเนี่ถ้าว่าเฮ็ดเรียบร้อยเนาะถือว่าโอเคหามาตามซื้อมันเรียบร้อยเบิดแล้ว อันนี้เป็นเงาเนาะผมเข้าอันนี้เป็นเงาคออัน,นสด่านี่อันนี้เป็นเงาเงาดัดลุมถ้าว่าจะเข็ดเงาอันนี้กับความเบิกก็คือกับแต่งหูทวีตแล้วเนาะอันนี้เงาสามารถแต่งใส่ใดเพื่อลีลาตูนีเห็ดเดียบรอยปึ๊บคือว่าเขาถือใจน้าหูนี่แล้วหรือว่าเป็นทานใดอยากอยากแต่งเอาแบบอื่นนี่ก็สามารถแต่งแบบอ่นได้เนาะนงาคิดหมายถือเริ่ปึ๊บเดบรอย ที่ว่าโอเควันนี้ต่อไปเฮาสใส่หูสมมติคือวิธีแต่งหูหนาปก y u t u b e เนาะเฮาเริ่อยากเขียนเป็นตัวหนังสือที่เฮาก็สามารถเอาโลโก้มาใส่ได้นเนาะโลโก้คือเข้าไปเลยสติกเกอร์เข้ามาสติกเกอร์ปึ๊บหลังจากเข้าสติกเกอร์แล้วมันจะมีสติกเกอร์ต่างๆอยู่ในนี้เนาะที่เฮาสามารถเติมเข้าไปได้เลย ตัวใดที่บบมีกาเป็นมงกุฎเนาะตัวที่มันมีกาเป็นมงกุฎนี่มันม่นได้ซื้อเนาะตัวนี้ได้เสียงเงิน <c oughs> ตัวใดที่บบมีมันฟรีเนาะแล้วเขาซีซอกก y o u t u b e ได้จังไรซอกอยู่นี่คือใช้ชเวลาซอกก็สิดนเติบก่อนสิเห็นเนาะเขาก็เข้าไปเสิร์ชเอาเลยก็เขียนคำว่า <c oughs> เขียนคำว่า YouTube โอเคนี่มันจะมีขึ้นหลายๆายกาเนาะ okay. หลายๆายการโซคเวแต่ทานมักเลยเนาะทานเฉาแนวใดทานมักแบบใได้นี่มีหลากหลายเลยยูทูบสำหรับขาพเจ้าเฉากานี้จากกดกดใช่เลยเนาะ เขาใช้อกาศได้คือ้ับเจ้าเลือกอากาศนี้ย YouTube เนอะวิทีแต่งหูหน้าปก YouTube ชาเขาหมักเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้ก็สามารถใส่เอฟเฟกต์ใส่อีสังได้คือกันเนาะโอ้โหแล้วกับเจ้าจคือจิบวใส่ผมมันเป็นสัญลักษณ์ของมันงามแบบ ังจากเขาได้เ่าขนายภาพเรียบร้อยเ่าจะให้มันนี้ไปได้ใจกันปับตามใจนะสามารถปรับตามใจปุ๊บกับระเจ้าใส่สือส่อจหลังจากนั้นให้คิดถืกปุ๊บเรียบร้อยแล้วเอามาใส่แท็กอีกอยู่กับพระเจ้าชิขียหนังสือติมง่ายๆด้วยมือถือง่ายๆ โลโก้เสียเลยเนาะ <laughs> <laughs> สามารถเลือกสีได้เช่นเคยเนาะมันสามารถเลือกสีใส่ได้ okay. แสดงแสดงถ้าแสดงที่ว่าประมาณนี้เนาะประมาณนี้เดี๋ยวแชรให้อีกน้อยหนึ่งเนาะกับหูเนาะการใช้หูสมมติคือเฮาสีใช้หูเฮาเองคือหลายหลายหลายฐานเพื่อนซีมีนาะซองตัวเองแล้วหูตัวเองใช้เนาะเฮากับสามารถแอดโฟโต้เข้าไปาแนะนำว่าหู รูปทีทาเจะม,มาใส่นี่แนะนำให้ทายอยู่อยู่บนภาพพื้นหลังที่มันเป็นสีขาวนะว่าภาพพื้นหลังมันเป็นสีขาวหรือเป็นสีอย่างที่มันเรียบง่ายวา้มันมีอันอื่นมาปนนะ,ะนะบามีอันอื่นแบบมาแทรกอยู่ในหูพื้นหลังหูภาพพื้นหลังจะเป็นภาพเรียบที่เป็นสีแดงกระแดงเบดสี เลื่องกับเลื่องบระสีขาวกับขาว,วเพราะว่ามันชิงง่ายต่อการแต่งหูบเนาะจากเขาเลือกหูบได้เรียบร้อยเป็นเหราเขา้เขามาฟร mm ีคบเนาะคบ is cut out ก mm ็ได้เนอะเข้ามาเอาใส่เขาเลือกมาคัดเอาหลังจากนั้นเขาเลือกเซวา is present เลือกอัพเพอร์เหลังจากนั้นโฮปมันจะเป็นโฮปแดงขึ้นมาในตัวเขาคืออันนี้มันเขากดเอาบอลทีให้มันเลือกเองอัตโนมัติโดยเขาจิบุไ้เขาจิบุไ้ไปขีดเองคือคือกับโทรศัพท์มือถือต่อทับบิทนะอันนี้เพอร์เมันบุคคลเขาเสีเอาเลยนี่ถ้าว่ามันตัดตัด,ตดออกได้มันตัดเห็นแต่เขาประมาณนี้เนาะือว่าโอเคเลยหลังจากนั้นเขา วิวว่าโอ้ได้ตามแยวเหมาะสมได้ตามเหามักแล้วปุ๊บเาาก็กดเซฟเลยหลังจากเซฟเรียบร้อยเ้าสามารถมาใส่บนใดที่เขาเจ้าเห็ดครอบเขามาใส่อยู่บนนี้นะบนที่หลายคนเขาเจ้ามาเข็ดครอบมันใส่ใส่โปรเตร์นี่กู๊ดเข้าไปนี่เห็นบอกครอบมันสิขึ้นมา แล้วแต่เฮาเลยเฮาสิใส่น้อยใส่ใหญ่หรือเลือกสีได้อีกว่าเฉพาะเต๊าะสีขาวสมมุติใส่อยากใส่สีดำแต่ใส่สีดำได้อยากใส่สีแดงนี่สีจุดจ่าก็สามารถใส่ได้เลือกใส่ตามสบายเนาะลองเลือกตามเลือกปับเลยเลือกใส่สีเหลืองนี่ใส่สีเหลืองก็ะทิปีแบบปึ๊บ เรียบร้อยเนาะก็ถือว่าเรียบร้อยประมาณนี้สมมติเราจะใส่ประมาณนี้เนาะหลังจากเราได้โอเคแล้วเอามาร์กแล้วกดหมายถือแล้วก็ก,กดเซฟอยู่ทิงนี่เลยเนาะนกดบนเซฟปุ๊บก็ถือว่าปัจจุบันนี้มันเข้าไปอยู่แกลลอรี่ของเราแล้วเนาะเรากอ็ออก เบิอยู่แคโรลีปึ๊บเขไปเบิ่งอยู่บนหูที่แต่งนี่มันก็ขึ้นมาเรียบร้อยเลยคิดว่าเป็นนันเซตเนาะสำหรับท่านใดที่อยากฮู้วิธีใดเติมอีกหรือว่าเข้ามาแล้วมันปเปลี่ยนสามารถคอมเมนต์ในกองคลิปได้เนาะที่อยากชี้ถามารายละเอีอยดขึ้นมาเติมนี้เพราะว่า มีบางทานเขาเจ้าโหลดขึ้นมาแล้วมันมีโฆษณาตอนททปอีกโหลดขึ้นมามันจะมีโฆษณาหลายๆแล้วมันสิเขียนว่าได้เสียงเงินือวาสิกดสอัเดฟูเวอร์ชั่นตัวทปอีกโบต้องตกใจเนาะสามารถคิดคูณออกได้เลยตัวนั้นมันบนได้เสียงเงินเนาะเอาคิดคูณออกมาเขาก็ได้ใส่ปกติโดยที่บบเสียงเงินคลิปหน้าค่ะพเจ้าจะมาสอนวิธ,ธีการเอาขึ้น y YouTube เนาะ ว่าเชียวขึ้นยูทู e จังไรเพื่อให้เป็นหน้าปกงา,งามๆแบบนี้อยู่ถึงคลิปซองของเฮานะโอเคเป็นว่ามือนี้แมนขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะสำหรับท่านใดที่มักและรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ขอให้กดไลค์กด s ับส c คร b e กดเซร์แค่นีนเนาะ เพื่อเพิ่กำลังใจให้ข้าพเจ้าเจ้าขอขอบใจ